Make a wish on whispered stars for a road and faster car. Found a way, see if it comes true.
ครับในนามของชาวเทศบาลนคร Koh Samui ขอต้อนรับ ชาว biker และนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมงาน Bike Week ครั้งที่ 6 ที่ Koh Samui ของเรานะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเทศบาลนคร Koh Samui ได้ร่วมกับ ชมรม Samui Rider นะครับแล้วก็ทางอำเภอทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางสมาคมท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมที่ สมบูรณ์แบบนะครับพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน Koh Samui ของเรานะครับขอให้การมาเยือน Koh Samui ของเราครั้งนี้จง ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็สนุกสนานในการมาร่วมงาน ที่ Koh Samui ของเรานะครับขอเชิญครับในการมาเที่ยว Koh Samui ของเราครับครับสวัสดีครับ
ในช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอ Koh Samui ในช่วง low season ในช่วงฤดูร้อนนี้ก็ในนามของอำเภอ Koh Samui และพี่น้องชาวอำเภอ Koh Samui ขอเรียนเชิญชาว biker ทั่วประเทศตลอดจนชาวต่างประเทศ Koh Samui นั้นมีพื้นที่สำหรับใช้รถลักษณะนี้มีถนนรอบเกาะประมาณ 52 กิโลเมตร ตลอดจนตรอกซอกซอยไปตามชุมชนต่างๆ เพื่อนำท่านไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม นอกจากนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ตที่จะให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกสนานรับชมและขอยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
อยากดีมีจนก็แค่
กับผมสจ.สุวพัฒน์สมหวังนะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตอำเภอ Koh Samui เขต2นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับทางอบจ.นะครับสนับสนุนงบประมาณเป็นเงิน 500,000 บาท เพื่อ จะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยว ก็ งานครั้งนี้จะจัดยิ่งใหญ่นะครับ กว่างานครั้งก่อนๆเพราะทางชมรม สมุย Bike Week Koh Samui และก็เทศบาลและก็หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้สัญญาประชาคมไว้แล้วครับว่า งานสมุย Bike Week ที่สมุยจะจัดยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สมุยในฐานะเจ้าภาพรวมทั้งกับผมในฐานะ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดยินดีต้อนรับทุกท่านมาเที่ยวให้อย่างสนุกสนานไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับชาวสมุยยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชาว biker ทุกท่านนะครับผมธนงศักดิ์สมวงศ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว Koh Samui ก็อยากจะกล่าวคำว่าขอต้อนรับ ชาว biker ทุกท่าน สู่งาน Samui Bike Week 2014 นะครับก็หากท่านมีปัญหาอุปสรรค อันใดที่ จะให้ทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว Koh Samui ช่วยเหลือก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ ตลอดเวลานะครับสำหรับ ตัวผมเองก็ อยากจะให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยกันแล้วกัน นะครับ 0819586791 หากท่านมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ยินดีที่จะโทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานในปีนี้ซึ่ง เท่าที่ทราบนะครับก็ถือว่าเป็นปี ที่ยิ่งใหญ่ปีหนึ่งทางชมรม Samui Rider มีความตั้งใจ อย่างมากนะครับที่จะจัดงานครั้งนี้ให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทราบว่าปีนี้ หลังจาก เสร็จสิ้นการจัดงาน รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปมอบทนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับในการที่จะช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ผมอยากจะถือโอกาสนี้นะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายนะครับในสากลโลก จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีความสุขในขณะที่ท่านมาเที่ยวที่ Koh Samui นะครับสวัสดีครับ
มีฝันมีหวัง
ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่พำนักสงฆ์แหลมดินนะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่กับท่านพระประหลัดสมชายเจ้าอาวาสวัดคงคาราม กราบนมัสการครับท่านนะฮะซึ่งท่านก็มาประจำอยู่ที่นี่ครับแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพี่แมวพี่แมวสวัสดีครับ สบายดีนะครับพี่
ครับสบายดีครับ
ครับผมพี่แมวก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ biker Bike Week นะฮะใครมาสมุยเนี่ยต้องรู้จักพี่แมวแน่ๆนะครับผมซึ่งตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนะฮะครั้งที่ 6 พี่แมวก็ยัง ทำกิจกรรมร่วมกับ Bike Week เรามาตลอดนะครับผมและอีกท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นคนที่ชอบอยู่เบื้องหลังนะฮะไม่ชอบอยู่เบื้องหน้าวันนี้ก็พามาด้วยครับพี่หนิงสวัสดีครับ จริงๆนะครับกิจกรรมครั้งนี้นะฮะเพื่อนๆชาว biker ในสมุยทั้งหมดนะฮะที่รวมตัวกันนะฮะอยากจะนำทุนบางส่วนนะฮะนำมาสนับสนุนเพื่อบูรณะพระเจดีย์ด้านหลังนะครับผมมีอายุมากกว่า200 ปีครับผมในสมัยพระเจ้าตากสินนะครับเพื่อบูรณะเจดีย์ของพ่อเฒ่าขัวพุทธสอนนะครับผมซึ่งชาวสมุยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เป็นที่ตำบลลิปะน้อยครับผมหมู่3นะฮะดังนั้นเรามองว่าที่นี่เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็ดูแล้วตากแดดตากฝนมาหลายร้อยปีแล้วครับยังไม่มีใครมาบูรณะเลยครับดังนั้น biker นะครับก็มองเห็นจุดนี้ว่าต้องบูรณะเป็นเงินส่วนหนึ่งนะครับที่เราจัดงาน Bike Week ครั้งนี้นะครับดังนั้น ปีนี้นะฮะเราก็จะนำเงินส่วนนี้นะฮะมาช่วยบูรณะพำนักสงฆ์แหลมดิน แห่งนี้นะครับผมเพื่อให้ลูกหลานชาว Koh Samui นี่แหละครับได้สักการะต่อไปครับผม
สวัสดีครับพี่น้องชาว Biker ทั่วประเทศและนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศ สำหรับปีนี้งานสมุย Bike Week นะครับเรา จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว Koh Samui นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งงานสมุย Bike Week สำหรับปีนี้เราจัดขึ้นในวันที่ 2 และวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 นี้นะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายัง Koh Samui นะครับสำหรับปีนี้งานสมุย Bike Week นะครับเรารณรงค์ให้สวมหมวกกันน็อก 100% นะครับสำหรับ นักขับขี่จากทั่วประเทศเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน รุ่นต่อๆไปนะครับซึ่งการจัดงานสมุย Bike Week ในครั้งนี้นะครับส่วนหนึ่งเราจะจัดสรรงบประมาณในการทำสาธารณกุศลในพื้นที่อำเภอ Koh Samui ไม่ว่าจะเป็นการ บำรุง สาธารณูปโภคใน ที่พำนักสงฆ์นะครับแหลมดิน ตำบลลิปะน้อยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการกู้ชีพกู้ภัยให้กับหน่วยกู้ภัยใน Koh Samui นะครับนอกเหนือจากนั้น วันที่3นะครับพฤษภาคมซึ่ง ในช่วงเวลากลางวันประมาณ 10:30 น.นะครับนักขับขี่จักรยานยนต์จากทั่วประเทศเราจะมารวมตัวกันที่ บริเวณ ลานอเนกประสงค์นะครับบริเวณที่เราจัดงานสมุย Bike Week เพื่อที่จะ ร่วมขับขี่นะครับ ท่องเที่ยวรอบ Koh Samui นะครับระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร ซึ่ง การเดินทางท่องเที่ยวใน Koh Samui ในครั้งนี้นะครับเราจะจัดในลักษณะรูปแบบของการขับขี่ปลอดภัยนะครับโดยมีมาเชลมี ผู้ดูแลการเดินทางนะครับซึ่งจะทำเป็นตัวอย่างในลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยวในทั่วประเทศนะครับเพื่อให้เกิดความ ปลอดภัยสูงสุดสำหรับนักขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยทั่วๆไปเพราะฉะนั้น ในช่วง ของงานสมุย Bike Week วันที่2และวันที่3สำหรับปีนี้นั้น ช่วงเวลากลางคืนนะครับเรา จัด กิจกรรมบนเวทีมากมายนะครับเพื่อให้ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินในการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสมุย Bike Week นะครับสำหรับคืนวันที่2กิจกรรมบนเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของ มาริโอน่านะครับ แล้วก็ วงดนตรีใน Koh Samui อีก2วงนะครับสำหรับ คืนวันที่2นะครับเราจะมีการจัดเลี้ยงบุฟเฟ่สำหรับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมเยียน Koh Samui นะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับในการ รับประทานอาหารนะครับส่วน คืนวันที่3นะครับเรามีคอนเสิร์ตใหญ่ พี่โป่งหินเหล็กไฟนะครับแล้วก็คุณใหม่เจริญปุระ2วงนะครับในคืนวันที่3รวมทั้งกิจกรรมต่างๆบนเวทีอีกมากมายเพราะฉะนั้น สำหรับปีนี้นะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับอำเภอ Koh Samui นะครับในลักษณะของการ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้น การเดินทางไปและเดินทางกลับของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับขอให้เดินทางในลักษณะ การขับขี่ปลอดภัยนะครับ safety ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่การตรวจสอบ รถ นะครับยานพาหนะต่างๆที่เราจะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับหรือการขับรถโดยสวมใส่หมวกกันน็อก 100% นะครับเพราะฉะนั้น สำหรับปีนี้นะครับอยากจะให้มีความปลอดภัยสูงสุดในขณะที่ท่านเดินทางมาและก็เดินทางกลับนะครับพวกเราทุกคนในฐานะตัวแทนของชาวสมุยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้น เจอกันในงานสมุย Bike Week 2014 นะครับในวันที่ 2 และวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 นี้ขอบคุณครับ
โอเคนะครับไปงาน Bike Week มาทั่วประเทศแล้วนะครับ
ครับผม
งานที่สมุยจัดได้สุดยอดเลย
ครับผมโดยส่วนตัวพี่หนุ่ยชอบรถใหญ่ไหม
คือผมก็ขับบ้างครับ
ครับครับผม
ขับบ้างแล้วก็ไม่บ่อย
ครับผม แล้วงานนี้อยากจะพูดอะไรถึงชาว biker สมุยบ้างครับผม
งานที่สมุย biker มากันทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศครับผม
ใครๆก็อยากมา
ครับผม
สมุย Bike Week เพราะว่าที่นี่จัดงานได้สุดยอด
ครับ
Koh Samui ก็สวย
ครับผม
ทะเลแจ๋ว
มาบ่อยไหมครับที่สมุย
ก็ มาบ้างครับ
มาบ้างครับผมช่วงนี้พี่หนุ่ยทำอะไรบ้างครับสบายดีไหมไม่ได้เจอนานเลย
ร้องเพลง
ครับเราเอง
ขุดดินทำสวน <laughs> งานสมุย Bike Week ก็
ครับ
น่าจะเป็นงานที่ biker ทุกคนอยากมากัน
ครับ
ใครที่ปีนี้ไม่ได้มาปีหน้าก็เตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
แล้วเจอกันที่ Koh Samui
ก็ขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วเราก็มาเล่นที่นี่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้จะจัดยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกยินดีมากที่ได้มาแสดงที่นี่ก็อยากมาเล่นทุกปีเลยแล้วก็ อยากแสดงความยินดีกับชาวมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆนี่นะครับเชื่อว่าที่นี่น่าจะจัดดีที่สุดในภาคใต้แล้วนะ ดีมาก
พี่ชอบรถใหญ่ไหมครับ
ผมชอบนะฮาร์เลย์เดวิสันก็ชอบเดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงที่เคยร้องกับพี่แอดไปด้วยนะเพลงเพื่อชีวิตติดล้อเนี่ย
เพื่อชีวิตติดล้อรอชมกันนะ
สวัสดีครับชาว biker นะครับโอ้โหครับวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่3 พฤษภา
3 พฤษภาเจอกันแน่นอนรับรอง ปู้ ล็อกเจอกันแน่นอนชาว biker เจอมากันเรื่อยๆนะครับทั่วประเทศสนุกสนานกันแน่นอนครับเจอกันครับสวัสดีครับ เย้
สวัสดีค่ะใหม่เจริญปุระนะคะแล้วก็สวัสดีชาว biker ทุกคนนะคะวันที่3พฤษภาคมนี้นะคะพบกับใหม่แน่นอนค่ะที่งานสมุย Bike Week นะคะครั้งที่6คอนเสิร์ตครั้งนี้ใหม่จัดเต็มค่ะเอาใจคอ biker ทุกคนทั่วประเทศที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะอย่าลืมนะคะจัดเต็มมาเจอใหม่กันได้เลยนะคะพบกันแน่นอนสมุย Bike Week ครั้งที่6วันที่3พฤษภาคมมันกันให้สุดคิดคิดแล้วแค้นสุดขีด
อยากลืมเรื่องราวที่ปวดร้าวใจ ปัดเป่าทิ้งไป บนทางไฮเวย์ มาเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องฮาเล ถึงรถจะเท ไม่เทไม่ใช่เรื่องสำคัญ ใช่ มีฝันมีหวังมีหนทางเสมอ รวมพลเพื่อนเกลอถึงไหนถึงกัน มีแค่วันนี้เราไม่ต้องแค่วันนั้น ถึงนรก สวรรค์ยังมีเกลอมีกันจะสนมันทำไม จอกนี้แด่เพื่อนและมิตรภาพ ที่ซาบซึ้งมานานแต่ไม่เคยอธิบาย ไม่เสียชาติเกิดแล้วและมิตรสหายที่มีเพื่อนดีๆอย่างนายที่มีเหล้าแรงๆยอมใจ ฝันร้ายยกกลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าฮาเล่อยู่ถนน อยากดีมีจนก็แค่คนขับสองล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อชีวิต ติดล้อขอแค่เศษสตางค์เติมน้ำมันน้ำเมา เอาเสพซะเลย จอกนี้แด่เพื่อนและมิตรภาพ ที่ซาบซึ้งมานานแต่ไม่เคยอธิบาย ไม่เสียชาติเกิดแล้วและมิตรสหายที่มีเพื่อนดีๆอย่างนายที่มีเหล้าแรงๆยอมใจ ฝันร้ายยกกลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าฮาเล่อยู่ถนน อยากดีมีจนก็แค่คนขับสองล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อชี วิต ติดล้อขอแค่เศษสตางค์เติมน้ำมันน้ำเมา เอาสองล้อพอเพียงแค่นี้ก็เพียงพอ สองล้อพอเพียงชีวิตที่เพียงพอ